ก็ทบทวนแผนงานในการผลิต มนุษย์เงินแสนเนาะ ก็ที่จะซ่อมทางลึกนะครับ ซึ่งผมเลือกไว้ หลายจุดนะและแต่ละสายก็ ตื่นขึ้นมาแล้วทั้งนั้นเลย สายนี้ก็สายทางลึกของท่านสุทินนะกับ คุณนายองค์นะ ก็วางเรียบร้อยแล้วนะ วางเรียบร้อยแล้วสายนี้นะ ส่วนสายหมอลำเองก็ มีการปลุกขึ้นมาแล้วนะ ปลุกขึ้นมาแล้ว 2-3 จุดนะครับตอนนี้ รอแบ่งเวลาไปประสานอีกทีหนึ่งนะเพื่อที่จะทบทวนแผนใหม่ เพราะแผนการทำตลาดมันใหม่แล้วนะไม่เหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้นะครับแล้วก็ ส่วนสายใหม่สายที่15ที่ผมสร้างอยู่ก็ นะมีหลายจุดที่สามารถที่จะ ปั้นขึ้นมาได้โดยเฉพาะใต้ โครงสร้างเดิมคือ ของ ปอแมวนะของปอแมวก็ มี จุดที่ สามารถ ปลุกขึ้นมาได้นะนี่ใต้ปอแมวปอมัทุรสเนี่ยนะครับ ซึ่งยาวเหยียดลงมาก็สามารถที่จะ ฟื้นฟูได้ โดยเฉพาะกลุ่มใหม่ที่ผมสร้างใต้รหัส283889นี่ก็ยาวเหยียดลงมาเนี่ยนะครับประมาณ ลูกส่วนตัวก็ประมาณ 60-70 คน นะครับก็กำลังปั้นอยู่ เนาะ ซึ่งผมคาดว่า อย่างน้อยผมสามารถผลิต นะผลิตมนุษย์เงินแสนได้ ในปี 65 นี้แน่นอนนะครับก็ตามแผนการตลาดที่เรา ทำตลาดตอนนี้นะครับต้องฟาส7นะ 3 FSM นะครับซึ่งก็ เปิดประเด็นด้วย การเริ่มดึงเข้ามาสู่ธุรกิจทั้งนั้นนะครับ แผนก็ เช่นเดิมนะครับมีปรับเปลี่ยนบ้างก็เรื่องของส่วนลด 20% นะครับเมื่อลงโครงสร้างก็ได้ส่วนลดเลยนะกำไรขายปลีก 20-25% นะครับ ซึ่ง2อันนั้นไม่ได้ทำโบนัสมากมายนะครับแต่ที่จะทำโบนัสเยอะๆ เป็นแสนเป็นล้านก็คือ โบนัสสร้างทีมนะครับทีมแข็งทีมอ่อนทีมแข็งจ่ายคงที่ที่ 10% นะครับทีมอ่อนก็ตามโครงสร้าง 20 22 23 นะครับถ้า 3 SSM กับ Fast 7ก็จะได้ 22% นะครับ ส่วน matching ก็เป็นเรื่องของการลงช่วยเหลือนะลงช่วยสร้าง นะครับก็เป็นค่าทำทีมนะครับจ่าย4ชั้นลูกหลานเหลนโหลนนะ150 35คำนวณจากโบนัสทีมแข็งที่เหลือก็จะเป็นค่า mobile 3% ในข้อ5ข้อ6ก็เป็นค่า stock keep 6% แล้วก็ โบนัส รายปีก็เฉพาะระดับ CPS ขึ้นไป 560,000 ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นแผนการตลาดง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นโครงสร้างฟรีก็สามารถรับโบนัส matching ได้แค่ชั้นลูกนะครับ ชั้นเดียวนะครับ แล้วก็สามารถทำรายได้รายสัปดาห์ได้สูงสุดต่อเดือนแค่ 5,000 นะครับ ส่วนโครงสร้างยอดนิยมนะ 3 FSM ก็ใช้ทุนประมาณ 50,000 นะครับ แต่สามารถสร้างได้ 4 ทีมนะครับ มีร่าง 3 ร่าง สร้าง 4 ทีมก็ได้สายทำเงินได้ทั้งหมดถึง 4 สายเนาะ เกิดเป็นทางรายได้ 3 ทาง ทางละ 500,000 ก็เป็น 1,500,000 ต่อเดือนนะครับ ถ้าใจใหญ่หน่อยนะ หัวใจใหญ่กว่าตับก็นี่ Fast 7นะ ลงทุนประมาณ 85,000 ถึง 90,000 นะครับ สร้างสายงานได้ 8 สาย แต่มีทางรายได้ทั้งหมดถึง 7 ทาง ก็สามารถได้ทางรายได้ละ 500,000 7 ทางคูณ 500,000 ก็จะเป็น 3,500,000 ต่อเดือนนะครับ ก็แผนการตลาดง่ายๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการผลิตผู้นำที่ยอดเยี่ยมนะครับ ส่วนแผนการสร้างมนุษย์เงินแสนของผมก็ยังคงเช่นเดิม หา 3 คนแรกนะฮะ 3 คนแรกให้ได้ก่อน เพื่อส่งเขาขึ้น First Dragon ขึ้น New Star หลังจากนั้นก็ขับทางลึกด้วยชั้นลูกของเราเพิ่มเติมเรียงดิ่งนะครับ เรียงดิ่งทางลึกเพื่อให้เกิดสายหลักนะ ส่วนสายรองก็ขุดจากรายชื่อของผู้นำที่เราโฟกัสนะครับ เพื่อให้เกิด New Star ถึง Double Star Bronze Star เกิดขึ้น เพื่อไปตีคู่กับสายหลักก็จะส่งให้เขาเกือบขึ้น Leader นะ แต่ที่แน่ๆ ถ้ามีสาย 3 ขึ้น Leader แน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างถ้าครบ 13 เมื่อไหร่นะ 13 Driver เมื่อไหร่ก็ผ่าน Eagle 1 นะ Eagle 2 Eagle 3 แล้วก็ผ่าน Silver นะครับ แผนง่ายๆนะครับ สุดยอดเลย ใครๆก็ทำได้นะครับ บัคด้วยระบบ BRP เป็นธุรกิจเครือข่ายที่มีระบบ คุณก็ทำได้ครับ